เบื้องหลังความรัก 20 ปี ลิเดีย สรันรัตน์และแมทธิว คู่รักที่พิสูจน์แล้วว่ารักแท้มีอยู่จริง สวัสดีค่ะแฟนๆ ทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงคู่รักขวัญใจมหาชนอย่างลิเดีย สรันรัตน์และแมทธิวดีน ที่ความรักของพวกเขาได้กลายเป็นตำนานบทหนึ่งของวงการบันเทิงไทย ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี ทั้งคู่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า รักแท้ไม่ได้มีแค่ในนิยาย แต่มีอยู่จริงในชีวิตของพวกเขา เมื่อเร็วๆนี้ วงการบันเทิงได้สะเทือนด้วยข่าวลือเรื่องเตียงหักของคู่รักดารา และชื่อของลิเดียแมทธิวก็ถูกหยิบมาพูดถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้แฟนคลับหลายคนรู้สึกกังวลใจและเป็นห่วง แต่ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะทั้งลิเดียและแมทธิวได้ออกมาสยบข่าวลือนี้อย่างรวดเร็วและชัดเจน ด้วยการยืนยันว่าข่าวลือเรื่องการหย่าร้างนั้นไม่เป็นความจริง ทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยรอยยิ้มอย่างอารมณ์ดี พร้อมยอมรับว่าการใช้ชีวิตคู่ย่อมมีกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสีสันเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยเติมเติมชีวิตคู่ให้สมบูรณ์ขึ้น ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอย่างที่หลายคนเข้าใจ ทั้งคู่ยังเน้นย้ำด้วยว่า ความรักของพวกเขายังคงเหนียวแน่น และรักกันดีเหมือนเดิมทำให้แฟนๆ โล่งใจไปตามๆกัน สิ่งที่ตอกย้ำความรักที่แข็งแกร่งของลิเดียและแมทธิวได้ชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใดๆ คือโมเมนต์สุดหวานที่เพิ่งเกิดขึ้น คุณสามีสุดหล่ออย่างแมทธิวดีน ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาสุดที่รัก พร้อมฉลองวันเกิดอายุครบ 38 ปีของลิเดีย ไม่เพียงแค่นั้น แมทธิวยังได้เขียนแคปชั่นสุดซึ้ง เปิดเผยว่าได้ฉลองวันเกิดกับลิเดียมาแล้วถึง 20 ปีเต็ม ตัวเลข 20 ปีนี้ไม่ใช่แค่ระยะเวลาที่ยาวนาน แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง การเติบโตไปด้วยกัน และความรักที่มั่นคงของทั้งคู่ โมเมนต์นี้หวานจนน้ำตาลเรียกพี่ทำเอาคนโสดต้องอิจฉากันเป็นแถว แน่นอนว่าเส้นทางความรักของลิเดียและแมทธิวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป พวกเขาเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้ว เช่น กรณีการตัดสินใจปลดผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมาก และทำให้ทั้งคู่รู้สึกเสียใจไม่น้อย แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนสำคัญที่พวกเขาได้เรียนรู้และก้าวผ่านมันมาด้วยกัน เรื่องราวของลิเดียและแมทธิวเป็นบทพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมว่า ความรัก ความเข้าใจ และการจับมือกันฝ่าฟันทุกอุปสรรค คือกุญแจสำคัญสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ความรักเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องอาศัยการให้อภัย การสื่อสาร และการประคับประคองซึ่งกันและกันอย่างสม่ำเสมอ หวังว่าเรื่องราวความรักของลิเดียแมทธิวจะเป็นแรงบันดาลใจและให้ข้อคิดดีๆ แก่ทุกความสัมพันธ์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้าค่ะ